ตอนที่ 20 มันน่าตี เด็กๆมักจะขี้เกียจ บางครั้งที่เหนื่อยจริงๆผมกับพี่สาวก็มักจะแอบส่งสายตาให้รู้กันว่าจะไม่ออกไปขอทาน พอพ่อรู้ว่าเราขี้เกียจไม่ยอมออกไปขอทาน ก็จะเริ่มบ่นด่าเทศนายาวเหยียด ถ้าด่าแล้วยังไม่มีการขยับเขยื้อนอีก พ่อก็จะคว้าไม้เท้าตีลงบนขาของเราไม่ยั้งมือ บางที ตีจนเลือดไหลแต่ก็ไม่รู้เพราะพ่อมองไม่เห็น ไม้เท้าจึงซัดซ้ำลงมาอย่างไม่ปราณีปราศัย จนกระทั่งทุกวันนี้ที่ขาขวาของผมกับพี่สาว ยังคงมีรอยแผลเป็นยาวราว10 เซนติเมตรอยู่ ความจริงการเกิดมาในครอบครัวของขอทานนี้ เราก็ไม่ได้โกรธแค้นชะตากรรมจะให้ขอทานก็ดีเร่ร่อนก็ดี หรือแม้แต่กระทั่ง ยอมปรนนิบัติทุกอย่างให้กับพ่อแม่ผู้น่าสงสารของเราด้วยความเต็มใจ เสียแต่ว่าพ่อเป็นคนอารมณ์รุนแรง หากเราทำอะไรผิดโดยไม่ตั้งใจแม้แต่เพียงนิดหน่อย ก็จะต้องถูกตีเสียยับทีเดียว อย่างเมื่อตอนที่เป็นเด็ก ผมไม่รู้หนังสือความจำก็ไม่ค่อยจะดี บางครั้งถูกใช้ให้ออกไปซื้อของ เดินไปเดินมาก็ลืมจำไม่ได้ ว่าพ่อใช้ให้ออกมาซื้ออะไร ผมเลยต้องกลับบ้านไปถาม ก็ถูกตีทันทีเลย แล้วการตีของพ่อแต่ละครั้ง ก็มีแต่เป็นสิบสิบทีขึ้น พ่อถึงจะยอมรามือ เวลาผมจูงพ่อเดินก็เหมือนกัน หากไม่ระวังไปเหยียบโดนขี้วัวขี้ควายเข้าก็จะต้องถูกตี พ่อจะดุว่า นอนหลับหรือไง เดินไม่รู้จักดูทาง หรือว่าแกก็เป็นไอ้บอดเหมือนข้าฮะ บางครั้งดวงไม่ดีอุตส่าห์ออกไปขอทานทั้งวันแต่ไม่ได้ข้าวเลยสักเม็ด พอกลับมาบ้านก็ถูกตีอีก บางครั้งที่นึกสนขึ้นมาผมก็เอาชามใบเล็กๆที่ใช้ขอทานขึ้นมาเป็นโล่กำบังไม้เรียวของพ่อ คอยยกขึ้นบังด้านซ้ายด้านขวาอย่างคล่องแคล่วว่องไว เป้งเป้งเป้ง ไม่โดนไม่โดนผมแอบดีใจ แต่พอพ่อจับได้ก็แย่งชามน้อยในมือผมโยนออกไปข้างนอก แล้วตีผมซ้ำหนักกว่าเดิม บางครั้ง แม้พ่อจะตีไม่โดนแต่ผมก็แกล้งทำเป็นร้องไห้สะอึกสะอื้นเป็นวรรคเป็นเวร แสดงละครบีบน้ำหูน้ำตา พ่อก็จะตะคอกอีกว่า เอา ร้องเข้าไป ถ้ายิ่งร้องก็ยิ่งตี แต่ถ้าไม่ร้องไห้ให้พ่อได้ยิน แล้วพ่อจะรู้ได้อย่างไรว่าที่ตัวเองตีลงไปนั้นแรงแค่ไหน เฮ้อ แล้วผมควรจะทำอย่างไรดีล่ะ ควรจะร้องไห้หรือไม่ควรร้องดีนะ เห็นไหมว่าผมแทบจะไม่มีทางเลือกเอาซะเลย ผมกลัวโดนพ่อตีจริงๆมีครั้งหนึ่งที่ผมรู้ก่อนว่าจะต้องถูกตีแน่ จึงรีบไปหาผ้ามาพันขาไว้หนาหลายชั้นเตรียมตัวไว้ก่อน พอพ่อตีทีผมก็แกล้งร้องออกมาที แต่ขิงยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ด แค่ฟังเสียงไม้ที่หวดลงไปที่ขา พ่อก็รู้แล้ว ว่าต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลแน่ ท่านลองใช้มือคลำที่ขาผมดู จึงรู้ว่าผมใช้ผ้าพันเอาไว้ก่อนเท่านั้นเองแหละพ่อก็ตวาดดังลั่น คิดจะหลอกไอ้บอดจังข้าเหรอมันไม่ง่ายอย่างที่แกคิดหรอกนะแกยังอ่อนหัดเกินไป ทีนี้พ่อสั่งให้ผมถอดเสื้อผ้าออกให้หมดทันทีแล้วก็ตีผมอย่างไม่บรรยะบรรยัง ตีจนมีรอยบวมขึ้นเป็นแนวทั้งตัว สุดท้ายผมถึงกับฉี่ราดออกมา แล้วอีกตอนหนึ่งขณะที่พ่อกำลังตีกระหน่ำอยู่นั้น ก็บังเอิญตีไปถูกจุดสำคัญของผมเข้า ผมแผดร้องสุดเสียงว่า โอ้ย โดนจูผมแล้วพ่อโดนจูผมแล้ว พ่อจึงยอมรามือไป แต่ก็ยังสอนผมต่อไปอีกว่าคราวหน้า ห้ามหลอกพ่ออีก ถ้าทำผิด ก็จงรับให้พ่อตีเสียดีๆให้ตีจนท่านหายโมโหนั่นแหละ ตอนเล็กๆผมมักคิดเสมอว่า พ่ออบรมเราเคร่งครัดเกินไป แล้ววิธีการก็แสนจะโหดร้ายเหลือเกิน ท่านถึงกับเคยโรยตะปูลงบนพื้น แล้วให้ผมคุกเข่าลง พอผมคุกเข่า น้ำหนักทั้งหมดในร่างกาย ก็มาทับรวมอยู่ที่หัวเข่านี้เอง เลือดไหลซิบๆออกมาเลยทีเดียว แต่หลังจากที่พ่อให้ผม อยู่นิ่งๆให้พ่อตี แล้วผมก็ไม่เคยขัดคำสั่งพ่ออีกเลย ยอมให้ท่านลงโทษแต่โดยดีไม่ปริปากบ่น ไม่ได้โกรธแค้น เพียงแต่ว่าพอตกกลางคืน ผมมักจะฝันร้ายเสมอ ผมมักจะฝันเห็นไม้เรียวของพ่อกำลังลอยมา ผมกลัวไม้เรียวของพ่อจนขึ้นสมอง
ฟ้าดูมืด มน มองทางไหนอ้างว้างเหน็บหนาวใจ แทบไม่เห็นหนทางจะก้าวไป แต่ต้องจำฝืนทน เผชิญ ฟ้าดูมองมัว และภูผาแกร่งขวางทางก้าวเดิน หากจะไปต้องบินให้สูงเกิน ฝ่าพายุเบื้องบน สู่ปลายขอบฟ้า หมื่นทางยาวไกล แค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไป ไม่มีวันยอมเลิกรา ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบกับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พัก
จู่ๆก็ได้ยินเสียงพ่อไอโคลกๆอย่างรุนแรง ทีแรกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก แต่ไม่นึกว่าพ่อจะยิ่งไอรุนแรงขึ้นทุกทีทุกที ไอจนเหมือนกับอวัยวะภายในจะทะลักไหลออกมาทั้งยวงอย่างนั้นแหละ ผมรีบวางจานข้าวในมือลง พอหันมาเห็นเข้าเท่านั้นแหละ ผมก็แทบช็อก เพราะทั้งที่มือของท่านตลอดจนพื้นตรงหน้าล้วนมีแต่เลือดเปรอะอยู่เต็มไปหมด พ่อ พ่อเป็นอะไรไปน่ะ
หมื่นทางยาวไกล แค่ไหน หมื่นพัน
ติดตามรับฟังรายการเสียงหนังสือเรื่อง ไล่ตงจิ้น ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุสังฆทานธรรม ขอขอบคุณ บริษัทนานมีบุ๊กพับลิเคชั่นจำกัด
ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัย นานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบ กับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พักหัวใจ กับฝัน ที่รอคอย